ครับผมมาครับผมคลิปนี้เฮ็ดให้คนอยากเบิ่งเบิ่งครับผมเออคลิปนี้เฮ็ดให้คนอยากเบิ่งเบิ่งคนบ่อยากเบิ่งกะเบิ่งได้คือกันครับผมเออแล้วนี่เป็นสิบเจ็ดนิ้วเอ้ยยี่สิบเจ็ดนิ้วครับผมยาวใบธรรมดา นี่เป็นเหล็กเพลาสิบสองมิลเอ้ย นี่ครับผมเออบ่อยากเบิ่งก็เบิ่งได้บ่ได้ซีเรียสเออแต่อย่ามาซีเรียสกับผมเด้อเออ เออ นี่ครับผมตัวนี้เป็นธรรมดา เอ้ยเป็นใบเป็นใบฟันเลื่อยครับผมนี่ ดามจับคือกัน ดามจับคือกัน เดี๋ยวเอาให้เบิ่งทีละอัน ตัวนี้เป็นสิบเก้านิ้วครับผมเนี่ย ตัวนี้เป็นสิบเก้านิ้ว เออสิบเก้านิ้วเออดามจับคือกันลดขนาดลงสิบเก้านิ้วอ่าปอกเด็ดเป็นเหล็ก สิบสองมิล มาที่เด็ด ขนาดซ้ำกันกับตัวนี้ นี่ขนาดซ้ำกัน แต่ เป็นสแตนเลสสิบสองมิล พวกน่ะคมอยู่แปดนิ้วเออเดี๋ยววัดยาวรวมกันลืม อยู่สิบสามจุดแปด ยาวอยู่สิบสามจุดแปดนิ้วครับผมเป็นเลสรับประกันไม่ขึ้นสนิมครับผมเงาตาแตกอ่านี่คลิปนี้ อยากเบิ้งเบิ้งครับผมอ่าบ่อยากเบิ้งก็เบิ้งแล้วแต่อืมโอเคครับผมขอบคุณครับครับ